ก็วันนี้เจ้า พี ซี เจ็ดสิบ นะครับ เตรียมออกปฏิบัติการแล้วทดสอบ บุงกีใหม่นะครับ มาเริ่มเทิมเลยครับ เอาเทรลเลอร์ UD มารับเลยครับวันนี้ เอาเทรลเลอร์เสียโลดมาเลยครับ วันนี้ภารกิจไป clearing ช่วย แคทสามหนึ่งห้าของเสียโลดนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะนาวดัมซิ่งนะครับผม เดี๋ยวหน้างานเจอกันครับ ก็ลงมือเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า KOMATSU พี ซี เจ็ดสิบ รุ่นแปดครับตัวนี้ ลุยงานใหญ่ช่วยรุ่นพี่เลยครับ งานนี้ได้ใช้งาน เต็มสูบครับ บุ้งกีใหญ่ ทำงานเร็วขึ้นสะดวกสบายขึ้นครับ มาช่วยงานใหญ่ได้ ชมกันแบบยาวๆเลยครับ จัดว่าเด็ดเลยทีเดียว หลังจากทำบุ้งกีมานะครับ ถ้าเป็นบุ้งกีตัวเดิมโอ้โห นานครับ ใช้เวลาเยอะ แคบๆนิดเดียวนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ก็เป็นแคทสามหนึ่งห้า ดี แอล นะครับ ของเสียโรดฝั่งนู้นครับ ก็ไล่ตอน กบ หนองน้ำครับ เพราะว่า โอ้ย จมครับ ถ้าไม่ใช้วิชาตัวเบานี่จมแน่นอน ต้องใช้แมคโครครับ รถไถเข้าไม่ได้ครับ พอดึงอะไรเสร็จมันแห้งดีๆค่อยรถไถมากลบนะครับ จะขยับทีนี่ต้องปูดินครับ ทำงานด้วยความระวังครับ พลาดนี้จมครับ สามหนึ่งห้าเสียโรดเข้าไม่ได้เลยนะครับ มาลองดูแล้ว จมมิดครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองไปดูฝั่งของทางด้านเสียโรดกันบ้างครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ ด้านนี้ก็พอกันเลยครับ หนองน้ำฝั่งนี้ก็ ให้คันใหญ่ครับ ดึงเหวี่ยงมาแล้วค่อยไอ้เจ้าคันเล็กนะครับ ใส่กองดินปูปูปูเข้าไปครับ ถึงจะทำได้ครับ ย่องเดินไปนี่โหมีแต่จะจมอย่างเดียวครับ กว่าจะผ่านภารกิจนี้ได้โหรถดั้มนี่ หืดขึ้นคอครับแต่ละคันทั้งรถดั้มรถไถนะครับ ฉุดกระชากดึงกัน นี่ครับ ดึงไล่มาไล่มา ตรงไหนเข้าไม่ได้ค่อยไอ้เจ้าตัวเล็กเข้ามาครับ ก็เดี๋ยวรอน้องมะกรูดนะครับ พอน้องมะกรูดมาก็จะ เสียโรดก็จะให้เสิร์ฟดินไปให้เจ้าคันเล็กครับ น้องน้ำฝั่งนู้นยังไม่พอครับ อ่ามาถึงแล้วครับน้องมะกรูด ก็ถอยกันแบบระยะเผาขนนี่เลยครับ ทดสอบความแรงของ น้องมะกรูดหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ด้านท้ายก็มี ผู้จัดการครับ อาจารย์ผุยรอโบก น้องมะกรูดอยู่ครับ จมไม่จมอยู่ที่อาจารย์ผุยนะครับ ทีมงานรถดำนะครับ จะเป็นปลาหนอนเป็น รถแดง เป็นเสียฟุก โดนหมดครับไม่มีใครรอดครับฝีมืออาจารย์ผุยนะครับถ้าจมมา ก็เข้าไปใกล้ไม่ได้เลยนะครับต้องดูถ่ายภาพจากระยะไกลนะครับ อ่าเที่ยวแรกของน้องมะกรูดครับเป็นยังไงครับ มาอาจารย์ผุย อ่าอยู่แล้วครับ ไม่เป็นไรอยู่ใกล้เทอร์โบเหลืองครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะมีความมันความฮาขนาดไหนของทีมงานมอลุงโลดครับ หรือว่าจะพาไปชมอะไรติดตามกันคลิปหน้าลาไปแล้วครับสวัสดีครับ